สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในรายการฉลามเล่าเรื่องกับผมฉลามผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับสัตว์ที่อาศัยอยู่ทางพื้นที่ทางธรรมชาติทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาเหนือ ซึ่งสัตว์ตัวนั้นกินได้ทั้งพืชแล้วก็สัตว์นะครับ ซึ่งสัตว์ตัวนั้นนั่นก็คือหมีครับ แต่เป็นหมีกริซลี่ครับผม หมีกริซลี่คือหมีสีน้ำตาลชนิดย่อยที่ใหญ่และแข็งแรง มีโหนกไหล่ชัดเจนนะครับ กินได้ทั้งพืชและสัตว์นะครับ ตัวผู้โตเต็มวัยหนักได้ถึง 800 ปอนด์และยืนสูงได้ถึง 8 ฟุตนะครับหมีกริซลี่มีความดุร้ายมากกว่าหมีดำเมื่อถูกคุกคามโดยเฉพาะแม่หมีที่ปกป้องลูกๆหมีกริซลี่ที่กำลังเด็กอยู่นะครับแล้วยังอยู่ในวัยที่กำลังเรียนรู้โลกนะครับกริซลี่กินปลาแซลมอนเป็นอาหารและสัตว์เล็กพืชผลไม้กริซลี่ก็กินเป็นอาหารด้วยนะครับหมีกริซลี่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือในทวีปอเมริกาเหนือนะครับโดยหมีกริซลี่เนี่ยนะครับผมโดยหมีกริซลี่เนี่ยผมไปหาข้อมูลมามันเกือบเป็นสัตว์ที่แบบจะสูญพันธุ์ในสหรัฐอเมริกาแล้วครับในสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับโอเคครับผมจบแล้วครับสวัสดีครับย้ำอีกทีนะหมีกริซลี่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทางธรรมชาติทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาเหนือนะครับสวัสดีครับ